ว่าเป็นคำที่ไม่เหมาะสมลดคุณค่าของผู้ที่ถูกว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยเป็นดูหมิ่นก็มาตรา
ครับ
393 อันนี้โทษถึงหมื่นมันก็จะน้อยลงมา
อย่างในกรณีอย่างเอ่อพี่แพรรี่เนี่ยคือมันเป็นคำไหน
แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้วินิจฉัยนะศาลศาลเป็นคนวินิจฉัยแต่ว่าเรามีหน้าที่สามารถที่ยื่นเรื่องได้
ครับ
ไม่เข้าใจไม่
นะฮะครับ
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะพี่แพรรี่
ก็ขอบคุณพี่ดีเจมากๆนะคะ
ก็ โอ้ พี่แพรรี่ด้วยแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งพี่แพรรี่จะได้เองให้มากขึ้นด้วย
หนูอยากถ้าก็แบบที่ดีเจภูมิเห็นว่าหนูสามารถไปกับพี่ได้แบบที่พี่บอกว่าตอนนี้พี่ไปทำอะไรหลายๆอย่างที่ภาคอีสานอย่างเงี้ยหนูสามารถไปช่วยอะไรพี่ได้แบบ ไม่ใช่แค่หนูหนูคิดว่าอีกหลายคนที่ไม่ได้รู้จักตัวตนพี่ภูมิจริง ๆทำอ่ะหนูอยากหนูอยากไป
ขออนุญาตเชิญไปไปไปร่วมสนุกด้วยกัน
ยินดีค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะสักสักคลิปหนึ่งสัก
แล้วก็ ครับ
EP หนึ่งค่ะหนู
ถ้าเขาบอกว่าผมเลือกเกิดเป็นประเทศอะไรได้ผมเลือกผมขอไทย แต่ผมก็ชอบที่เที่ยว
ค่ะหนูได้มาสัมผัสตัวตนพี่พี่ภูมิพี่ภูมิเป็นคนน่ารักนายหนูอะไรหนูยังบอกว่าพี่เขาตัวจริงพี่ภูมิเขาน่ารักเขาน่ารักมากพี่ภูมิน่ารักมากเขาไม่ได้แบบ
ที่บอกไปในตัวคลิปนะครับว่าเราจะไม่รับคำขอโทษอะไรแล้วก็จะเอาเงินไปทำบุญแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
กับกรณีของพี่แพรรี่เนี่ยพี่คิดว่าเราไม่ต้องไปสู้อะไรกันดีกว่า
ถ่ายรูปอ่ะ
สุดท้ายเราก็มาทำบุญร่วมกันดีกว่า
อย่าพูด
จะได้อย่างน้อยสังคมก็จะได้ชนะไป ซึ่งพี่ก็จะบอกว่าถ้าเกิดพี่แพรรี่มีโครงการหรือมีงานบุญอะไรเนี่ยบอกพี่เดี๋ยวพี่จะสมทบเงินเข้าไปช่วยด้วยเลย
ใช่
วันที่สิบเจ็ดนี้ค่ะหนูจะไปทำทอดผ้าป่าให้กับโรง
ขอบคุณนะที่ดู